เคยสงสัยใช่ไหมนะครับว่าไอเสียงก๊อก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 เวลารถเราเดินเบามันคือเสียงอะไรนะครับโดยเฉพาะ Wave 125นะครับผมอันดับแรกให้เราถอดพักเท้าออกก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยขาสตาร์ทนะครับ จากนั้นก็มาคลายน็อตยึดฝาครอบแข้งนะครับมีทั้งหมด10ตัวนะครับ น็อตทุกตัวจะยาวเท่ากันหมดนะครับผม แล้วก็ให้เราใช้ค้อนยางนะครับเคาะฝาครอบแข้งให้มันสั่นสะเทือนก่อนนะครับจากนั้นก็ไปเคาะแกนเกียร์อีกฝั่งหนึ่งเบาๆนะครับ ฝาครอบคลัตช์มันก็จะเผยออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาเคาะที่แกนขาสตาร์ทอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้มือ ดันแกนขาสตาร์ทเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆดึง ฝาครอบแข้งออกมานะครับ ต้นตอปัญหาของเรามันก็จะอยู่ในชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูเลย ดูจากลักษณะของเขี้ยวแล้วนะครับเขี้ยวที่พับล็อกเกลียวแล้วคันนี้ไม่เคยรื้อเลยนะครับผมแสดงว่าคันนี้ตั้งแต่ใช้งานมายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เราก็ต้องเอาเขี้ยวที่พับล็อก น็อตออกก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใช้บล็อกเขี้ยวนะครับยิงนะครับถ้ายิงเราก็จับชุดคลัตช์ไว้ด้วย แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อชุดนี้เพื่อเปลี่ยนยางกระแทกคลัตช์นะครับถึงขั้นตอนการรื้อบ้างนะครับก็ใช้ไขควงแบนเล็กนะครับแหย่เข้าไปในกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็บิดออกมาได้เลย แบบนี้นะครับจะสังเกตว่าแหวนตัวนี้หันด้านคมขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะหันเดือยเห็นไหมมันจะ มีตุ่มขึ้นมานะครับ หันด้านคมขึ้นเช่นกันนะครับต่อมาก็เป็นแหวนตรงนี้นะครับจะคว่ำลงนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็หันที่มันมีบ่านะครับขึ้นมานะครับส่วนตัวนี้เวลาเราเอาออกเราก็เคาะตรงนี้ได้เลยนะครับเบาๆเดี๋ยวมันจะเคลื่อนออกไปเองนะครับก็จะออกมาแบบนี้เลย ยางกระแทกคลัตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก่อนที่เราจะนำไปล้างด้วยน้ำยานะครับขัดด้วยน้ำยาก็ให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมันเบนซินก่อนนะครับผมแล้วก็เช็คเสาตัวนี้ว่ามันยังแน่นดีไหมนะครับอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่เสียงมันดังนะครับผมส่วนผ้าคลัตช์มันเหลือเยอะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เราทำตามงบลูกค้านะครับผมก็จะฉีดน้ำยานะครับทิ้งไว้ก่อนสัก 3-5 นาทีนะครับแล้วเราค่อยมาใช้แปรงขัดนะครับ ล้างแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็จะมาเป่าลม ไล่ความชื้นนะครับผมแล้วก็ล้างด้วยน้ำมันเบนซินอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนยางกระแทกคลัตช์นะครับก็อยากให้ใช้ของแท้นะครับผมถ้ามีแต่ของเทียมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่นานก็ดังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคุณภาพยางมันไม่ได้นะครับหาซื้อได้ที่ศูนย์บริการนะครับผมจะมีด้านที่เรียบกับด้านที่ไม่เรียบนะครับเอาด้านที่ไม่เรียบลงไปนะครับแล้วก็ให้เรา หยอดน้ำมันที่เสาของผ้าคลัตช์ก่อนนะครับผมแล้วเราใส่แล้วก็เอา ที่มันมีช่องเข้าลูกยางเนี่ยคว่ำลงนะครับ แบบนี้แล้วก็วนมาใกล้ๆก่อนจากนั้นก็ให้เอาสปริงมาเกาะที่ตัวผ้าคลัตช์นะครับให้ใส่ที่ตัวในร่องผ้าคลัตช์นี่มันจะทำให้ใส่ง่ายนะครับแล้วก็ดันผ้าคลัตช์ให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ให้ใช้ไขควงแบนเล็กนะครับเกาะสปริงขึ้นมานะครับแล้วก็งัดเข้าไปที่ผ้ารูผ้าคลัตช์อีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมมีหกเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้มันจะสะดวกกว่า พองัดไปได้แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้กดลงไปนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยตัวแผ่นที่มันมีบ่านะครับ แล้วก็แผ่นตัวนี้แผ่นกระทะที่มันโค้งให้คว่ำลงแล้วก็ตามด้วยแผ่นตัวนี้นะครับที่มีเดือยอยู่ด้านบนหรือหงายคมขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยกิ๊บล็อกหงายคมขึ้นเช่นกันตัวนี้ก็กดลงไปนะครับถ้าแรงมือเรากดไม่ไหวก็หาตัวช่วยนะครับให้ใช้คีมล็อกหนีบแบบนี้นะครับแล้วก็ดัน ปินล็อกเข้ามานะครับแบบนี้จากนั้นก็ใช้คีมเล็กนะครับบีบเข้ามา แค่นี้เราก็ได้ยางกระแทกคลัตช์ใหม่แล้วนะครับเวลาเดินเบาเครื่องก็จะไม่ดังอีกต่อไปมาถึงขั้นตอนการประกอบบ้างนะครับผมคันนี้ผมก็จะรื้อชุดคลัตช์ชุดใหญ่มาทำด้วยเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องคันนี้มันแห้งนะก็เลยจำเป็นจะต้องลงรายละเอียดเพิ่มนะครับนอกจาก จะทำยางแก้ไขยางกระแทกคลัตช์ให้เขานะครับผมวิธีการเรียงผ้าผมก็บอกรายละเอียดไปในหลายคลิปแล้วนะครับผมรอบนี้ก็จะเอาแบบคร่าวๆนะครับผม ทาน้ำมันก่อนนะครับ นำแผ่นผ้าลงไปนะครับแผ่นผ้ามันจะมีด้านมนกับด้านคมนะสังเกตดีๆที่เดือยตรงนี้นะครับเอาด้านคมขึ้นมานะครับแล้วก็ลูบน้ำมันนะครับแล้วก็แผ่นเหล็กก็หงายคมขึ้นเช่นกันนะครับทำไปแบบนี้จนครบนะครับแล้วก็ดูที่ mark นะครับผมกับ mark ที่ตัวนี้ให้ตรงกันนะครับ ก็ประกบลงไป เสร็จแล้วเราก็นำลงไปวางใน ชามคลัตช์ตัวใหญ่นะครับแล้วก็จัดเรียงแผ่นคลัตช์ให้มันตรงนะครับแหวนรองนะครับผมหันด้านคมขึ้นมานะครับ ใส่สปริงลงไปตามด้วยแผ่นประกบคลัตช์นะครับเวลายิงก็ให้ยิงลงไปพร้อมๆกันทั้ง3ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่บูท แล้วก็ชโลมน้ำมันนะครับทั้งเสา4เสานี่นะครับผม ตามด้วยบูท คลัตช์นะครับ จากนั้นก็ดันเฟืองให้ตรง แล้วก็ใส่กัน ก็ตามด้วย ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับเราจะประกอบให้ร่องตรงนี้นะครับมันตรงกับรูตรงนี้นะครับผม นั้นก็ตามด้วยแหวนเขี้ยวนะครับผมแล้วก็แหวนสปริงซึ่งหันคำว่าเอาออกมานะครับตามด้วยน็อต แล้วก็แหวนคลัตช์นะครับ จากนั้นเราก็มาล็อกน็อต ด้วยบล็อกเขี้ยวเราจะต้องยิงหาเขี้ยวที่มันตรงนะครับนี่เขี้ยวนี้นะครับ ก็พับเขี้ยวนี้ลงมา แล้วเราก็หมุนดูว่ามันโอเคไหม ไม่แน่นไม่ฝืดนะครับ ตามด้วยลูกปืน หันตัวหนังสือออกมานะครับผม เสร็จแล้วก็มาใส่ฝาประกบ ตัวกรองน้ำมันนะครับตรงนี้ จากนั้นก็ตามด้วย ตัวชุดตัวกดคลัตช์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ เห็น mark ตรงนี้ไหมครับนี่ขีดตรงนี้ต้องตรงกับ mark ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ประเก็นนะครับ เทคนิคก็คือแปะจระบีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนบูชมีเนียมตรงนี้ให้หันรูใหญ่ออกมา เพราะว่า น้ำมันเครื่องจะถูกปั๊มจากตรงนี้เข้ามารูนี่ แล้วขึ้นมานี่ที่ฝาครอบแข้งนะครับ แล้วก็จะกลับเข้าไปตรงนี้ กลับเข้าไปตรงนี้ ดันท่อกว้าง ดันไปรูแคบ รูแคบก็จะมีแรงอัดเยอะ แล้วก็ฉีดขึ้นมานี่นะครับ เพื่อไปเลี้ยงด้านในนะครับผมเมื่อใส่ประเก็นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาพูดเรื่องประเก็นบ้างนี่ มันจะมีประเก็น125อีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมมันมีเว้าข้างบนนะครับ รูน็อตตรงกันหมด แต่ว่ามันไม่เหมือนเพื่อนตรงที่มันมีเว้านี่แหละ แต่ตัวนี้มันบอกว่า 2012 ไม่แน่ใจว่ามันรุ่นไหนนะครับ จากนั้นก็มา ประกบแข้งนะครับ แล้วก็มาไล่เก็บน็อตนะครับ ทั้ง 10 ตัว ให้ยิงทะแยงบนทะแยงล่างนะครับผม จากนั้นเราก็มาทำการปรับตั้งคลัตช์ก่อนนะครับผม หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกจนสุดนะครับ แล้วก็บิดมานิดนึงนะครับ แล้วก็มาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการเปลี่ยนยางกระแทกคลัตช์นะครับ แค่นี้ รถเราก็จะไม่ดังเสียงก๊อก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 เวลาเดินเบาอีกต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ